โอ้วันนี้วันพระ
พี่ดีไปเก็บใบ
พี่ดีไปเก็บใบเตยมาให้นะครับผม
พระใหญ่ค่ะ อันนี้ก็คือ มัดมัดเข้าไปให้ให้มันหนาๆหน่อย มันต้องให้
เป็นไงได้อะไรเมย์
ได้ ได้เฟื่องฟ้าที่เป็นกลมๆเอาไว้ตกแต่งข้างหน้า เพราะว่าดูแล้ว ดอกไม้ที่ดูแลง่าย คือเฟื่องฟ้า
เอาไปสอบเลยเหรอเมย์ โอ้โหสอบใหญ่เลย
อาหารปลา สวัสดีตอนบ่ายๆค่ะ วันนี้นะคะเมย์กับพี่เหน่งก็ไปซื้ออาหารปลานะคะ ซื้อเป็นกระสอบเลย เพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่าอาหารปลากระสอบหนึ่งมันเป็นพัน แต่จริงๆแล้วมันแค่สามร้อยกว่าบาท เราก็ซื้อแต่ถุงเล็กๆมาตลอดเลย แล้วก็ซื้ออ่า ท่อนะคะ ท่อเนี่ยตอนแรกหนูเมย์ก็คิดว่ามันอันละสี่ร้อยพี่เน่งบอกว่าอันละเท่าไหร่นะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท นี่นี่พี่เน่งตรงนี้ ตรงนี้
นั่นไง
เหยียบมาหน่อย
อีนี่
โอเค
นี่เหรอ โอเคอึ๊บได้
ได้ไหม อืม
แล้วก็ไปเจอ
อะไรอ่ะ
สิ่งสิ่งนี้
คืออะไร
ที่เราไป เปลี่ยนที่อุดรไง
อ๋อ ที่กอง
เอฟ ซี ดูครับ ที่กองแอร์ ไม่ได้เปลี่ยนเลยเนี่ยดูดิ นี่เอ้ยดู
เขาเขาจะเปลี่ยนให้ทุกๆแสน เออเริ่มต้นที่แสนสองกิโลเขาถึงจะเปลี่ยนให้
แสนสองนี่คือตัวโซล่าตัวกรองกรองน้ำมัน
เหรอ
ตัวกรองตัวนี้นะครับผมอันนี้เราเพิ่งเลยมาประมาณ สองหมื่น กิโล แต่ว่าตัวกรองอากาศเนี่ย คือผมเนี่ย ไปศูนย์น่ะประจำ แล้วเขาก็ให้เขาตรวจเช็ค นู่นนี่นั่นให้ เราก็คิดว่าเขาจะมีการตรวจ เช็คอะไรพวกนี้ แล้วก็บอกว่าเออเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยแต่ว่า ถามดูรอบล่าสุดว่าเอ๊ะผมมารอบล่าสุดเนี่ยได้เปลี่ยนตัวนี้ไหมครับเขาบอกว่าอ๋อยังไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ <laughs> ก็เลยตกใจเอ้าทำไมไม่บอกผมผมจะได้เปลี่ยนดูนะ เอฟ ซี ดูนะ นี่ อือหือดูดูดู นี่กรองแอร์นะเนี่ยนี่ดูดิ กรองแอร์ทีนี้ดูกรองอากาศ เอฟ ซี เขาบอกว่าถ้าซื้อข้างนอกนะตัวละร้อยกว่าบาทนะแต่ผมก็ เอ่อเข้าศูนย์ตลอด มันจะมีพวก สกปรกมากดำละเห็นไหม ดำ ตอนแรกมันจะขาวๆ อันนี้คือดำละ หลังจากที่เปลี่ยนก็ขับดีขึ้นเนี่ย เอฟ ซี น่าจะของแท้เพราะว่ามันมีเขียนเขียนชื่อบริษัทไว้ด้วย โอเคนะครับประมาณนี้
ทำให้มันเป็นแนวตรงนี้
อ่า
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
สวัสดีครับ คือเมื่อวานเนี่ยเห็น มีการรำของ ตรงด้านหน้า
อืม
ศาล แม่โสระพีเนาะก็เลยอยากจะมาถามย่าว่ามายังไงครับเป็นมายังไง ถึงได้มีการตั้ง ตรงแบบเมื่อวานเมื่อวานครับ
มีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งฝัน
ครับ
ว่าแม่ขอแม่แม่โสระพีอยากมาอยู่จำปาดง
อืม
แม่อยากมาแม่อยากมาแม่อยากมานี่แหละอยากโสระพีโสระดาในความฝันของเขาเขาก็บอกว่าเขาฝันสามครั้งแล้ว
ครับ
เขาก็เลยบอก
อืม
ฝันว่าเราเขาก็เลยระลึกว่า ถ้าขายของได้
ครับ
แล้วสำเร็จทางขายของถ้ามีเงินแล้วจะ ซื้อบ้านให้แล้วก็จะให้ให้ย่านำมา อยู่จำปาดงด้วยอะไรด้วยนี่แหละเขาก็เลยสำเร็จทาง
ครับ
ค้าขาย ก็เลยเขาก็เลยซื้อบ้านให้
ฝันถึงสามครั้งเลยเหรอย่า
สามครั้ง
โอ้เขาพอเล่าความฝันได้ไหมว่าเป็นยังไง
เขาบอกว่ามีผู้หญิงสองคนมายืนหน้าบ้าน
อืม
ยืนหน้าบ้านแล้วเขาบอกว่า เป็นแม่แม่โสระพีโสรดาเขาบอก
อืม
เขาอยากไปอยู่จำปาดง
ครับ
ทำยังไงถึงจะได้ไป
อืม
เขาก็บอกว่านี่แหละเหมือน
ประมาณนั้น
เหมือนเขาแบบส่งว่าอยากมาอยากมา
ครับ
ค่ะก็เลยเพื่อนก็มี แล้วก็เพื่อนบอกว่าถ้าลูกขายของดีดีก็นบนบใส่ว่าแม่โสระพีโสระดาเอ้ยถ้าลูกขายของดีถ้าได้แล้ว
ครับ อือฮึ
ลูกจะซื้อบ้านให้ เขาก็เลยขายสำเร็จในการขายได้ขายของดีมากเขาบอกที่เพื่อนโทรมา
ครับ
แล้วก็เพื่อน เพื่อนก็เลย ซื้อบ้านให้แล้วก็ให้ย่าทำพิธีมาเชิญมา
อืม แต่ทีเมื่อวาน
แล้วก็ขึ้น
ครับ
เชิญขึ้นแล้วก็ถวายชุด แล้วก็ถวายนางรำเมื่อวานถวายนางรำค่ะมีสองชุดคือแม่โสระพีกับโสระดาแล้วก็
อ๋อก็เลยมีสองชุดตรงนั้น อ๋อได้ ย่า
รำเก้าคนเมื่อวานนี้ก็คือรำรำภูไทย
อ๋อ ครับ
เป็นรำภูไทย
ย่าคิดถึงไหมแม่โสระพีโสระดาเนี่ย
คิดถึง
อืม
คิดถึงมากแล้วก็รำเมื่อวานนี้ก็แบบ
อืม
แบบว่าโอ้ตื้นตัน
ครับ
กั้นไว้น้ำตากั้นไว้ข้างในข้างใน ในที่สุดแม่โสระพีโสรดาก็ได้มาอยู่กับปู่ยศสุวรรณ
ครับ
เพราะว่าอยู่กกอกก็จะอยู่กับปู่ยศสุวรรณ แล้วก็ได้มาอยู่กับปู่ปาริจิต
อืม มีความผูกพันเนาะ
มีความผูกพันต่อต่อปู่ปู่ยศสุวรรณก่อนแล้วก็มาปู่ปาริจิต
ผูกพัน
แล้วเพื่อนก็ได้ตามมาจริงๆในความเชื่อของส่วนบุคคลเนาะ
อืม ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ย่าเชื่อ ค่ะก็ย่าเชื่ออย่างนั้น
ครับ
ว่าแม่โสระพีโสรดา อยู่ในใจย่าเสมอ
ครับ ผมเองก็เคยเอ่อขอพรท่านนะเอ่อเอ่อตอนนั้นแล้วก็ผมว่า
อ๋อ
YouTube หลายคนด้วยนะ ย่าอาชีเนาะตอนนั้นคือที่เรามาแรกๆที่กกอกก็ขอพรขอเอ่อเรื่องยอดซับยอดไลค์อะไรต่างๆแล้วก็มีหลายคนเพราะว่าหลายคนอะได้
ใช่ใช่อยู่กกอก ค่ะ ได้
นะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สังเกตใช่สังเกตในชุดแม่โสระพีโสรดา ตอนอยู่กกอก
อืม
สองตู้ก็ไม่พอ
ครับ
แล้วก็เยอะมาก
อืม
ตอนนั้นที่เพื่อนเอามาถวายเนาะ
ใช
เรา
่
เราเราคิดว่าแม่โสระพีโสรดานี่คือ จะมีความผูกพันต่อองค์ปู่
ครับ
ก็เลยก็เลยขึ้นมาอยู่ด้วยกัน
อืม ภาษาไทยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับอ่ารุกขเทวดาเนาะเป็นเทวดาที่อยู่ประจำอ่าต้นไม้
ค่ะ ค่ะ
เป็นอ่า
นั่นแหละ
เมโสระพีเมโสระดา แล้วก็ตอนนั้นจำได้ว่าพิยาชีร้องไห้เนาะ
ร้องไห้ที่เขามาเอาไป
ครับ
มันออกมาข้างในเลยแหละร้องไห้แบบ นี้เลย
ครับ ก็ ในที่สุดก็ อ่าเชิญท่านมาไว้ที่นี่นะ เอฟ ซี ถ้าใครที่อ่าคิดถึงก็ อ่า
มาได้
มาได้นะครับผม
มาขอพรเพื่อนได้ที่บ้านไม้ทรงไทย
ครับ
ข้างๆกับองค์ปู่ปาริจิตและองค์ปู่ยศสุวรรณนะคะ
อืม
เพราะว่าเพื่อนอยู่กกอกกับเพื่อนอยู่ใกล้กัน
อืม
แล้วก็เพื่อนก็อยู่ตรงนั้นใกล้กันอีก
ผมผมเห็นย่าชีรำเมื่อวานแล้วผมก็มองไป อ่าแล้วก็เห็นว่าครบท่านก็อยู่กันครบเลยรอบตอนนี้ คือทั้งพ่อปู่ยศสุวรรณแล้วก็แม่โสระพีโสรดาแล้วก็พ่อปู่ปาริจิต
ค่ะ
ตอนนี้ก็ครบเนาะ
ค่ะ ครบแล้วตอนนี้ครบแล้วที่มาอยู่มาอยู่ด้วยกันแล้ว
อืม
ก็เมื่อก่อนก็ยังขาดอยู่แต่ใจเราก็คิดถึงอยู่ทำยังไงเนาะแม่โสระพีโสรดาถึงจะได้มา
ครับ ครับ
ก็ได้มาจริง
ตำแหน่งก็เหมาะด้วย อยู่ใต้ต้นอ่าค้อ
ๆเนาะ ต้นคอ
แล้วก็ตำแหน่งพอดีเย็นด้วย
เย็นด้วยนั่นแหละเหมาะเหมาะเลย
เมื่อคืนฝันไหม
ก็ฝันแบบแบบฝันฝันแบบดีเลยแหละ
ครับ
ฝันแบบดีแบบ มีความสุขแบบเราฝันว่าดีเราไม่ได้อ่า
อืม
จะพูดยังไง <laughs> แล้วเขาจะว่างมงาย
<laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
<laughs> จะจะว่างมงาย
ครับ
มาคืนแรกก็ฝันเลย เพราะว่าเมื่อก่อนย่าจะฝันประจำอยู่ที่กกอก
อืม ครับ
ว่าจะเห็นฝันเห็นคนสองคนเป็นยายมาหาย่า
อืม อ๋อ
ประจำ
ครับ
มาหามาหาย่าประจำ เป็นเป็นชาวบ้านธรรมดา เป็นชาวบ้านธรรมดาก้าวผมมวย
อืม ครับ
เหมือนจะเหมือนเป็นคน ภูไทยสมัยโบราณ
ครับ
แล้วก็ จะจะมวยผมแล้วก็มาหาญาติตลอด
อืม ใส่ชุดสีอะไรอ่ะชุด
ใส่ชุดพื้นบ้าน
พื้นบ้าน มาหา
พื้นบ้าน พื้นบ้านจะมาหาประจำชุดภูไทยคือจะเป็นขาวแดงเนี่ยจะเป็นดำแดงขาวแดง
ครับ
ที่ย่าใส่เมื่อวานเป็นเป็นผ้าคามแล้วก็เป็นดำแดงแล้วก็ ขาวแดง
และเพลงที่รำเมื่อวานก็เป็นเพลงภูไทย
เพเพลงภูไทย
เป็นเพลงดั้งเดิมเลยตั้งที่เรารำตั้งแต่ตอนนู้นเลย
ดั้งเดิมตั้งแต่อยู่กกอก ตั้งแต่แม่ย่า สื่อว่าต้องเพลงนี้
<laughs> ครับทำไมต้องเป็นเพลงนี้ยะ
เป็นวัฒนธรรมภูไทย
อืม
เป็นวัฒนธรรมภูไทยตั้งแต่ดั้งเดิมมา
ครับ
ก็เลยเอาเพลงนี้มา ก็เลยแม่ย่าก็เป็นเผ่าภูไทย
ครับ ย่าชีนี่รำรำตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยคือหัดรำ
ดั้งเดิม หัดรำตั้งแต่แม่โสระพีโสรดาเลย
อ๋อ
แรกๆก็คือรำรำถวายให้แม่โสระพีโสรดา
ครับ
ถึงจะมาต่อปู่ยศสุวรรณคา แล้วก็ต่อมาปู่องค์ปู่ปริจิตร
ครับ
แรกๆก็คือเป็นดั้งเดิมก็คือแม่ย่าโสระพีโสรดา
อืม
ที่ที่ย่า
ก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนาะ
ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ผมก็เห็นตอนแรกย่าอาชิอ่ามารำผมก็ขนลุกนะแล้วก็
ขนลุกเมื่อวานนี้ขนลุกแล้วก็เหมือนจะร้องไห้แบบไม่รู้ว่าอะไรมันมัน
ครับ
มันมันมืดมันแต่ว่าเราก็ตั้งสติ
ครับ
รำให้จบ
ครับ ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นแหละนะผมเป็นเทวดาเพราะว่า
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าคือยูทูบเบอร์แล้วก็หลายๆคน เอฟ ซี รุ่น ต่างๆเนี่ยคงมีเยอะแหละที่ รู้จักแม่โสระพีโสรดา
ค่ะ
ในตอนนั้นแล้วก็ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้นะเอฟซี
ค่ะ ค่ะแล้วก็มี
ก็
มีมีท่านหนึ่งนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาลำ
ครับ
ผู้ชายน่ะแต่ย่าก็จำไม่ได้ที่มาลำถวายเพิ่นน่ะ
โอ้
ได้นี่แหละ
นานหรือยัง
ได้จาก นานแล้วอยู่กกอก
ครับ
ตอนที่อยู่โดโดมแม่โสระพีโสรดาเพิ่นก็มาลำสำเร็จเรื่องนี่แหละได้โชคได้ลาภจากเพิ่น
อืม ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
เชื่อส่วนบุคคลค่ะก็ก็ไม่ได้งมงายค่ะแต่ว่า
<laughs> ครับ
ถ้าเพิ่นให้ก็เราก็สาธุเนาะนะคะถ้าเพิ่นให้
สาธุ ครับ
ลูกหลานได้อยู่ได้กิน ก็
ก็ลูกหลานที่อยู่ที่นี่ก็
สาธุ
เอ่อผมว่าก็ก็คนก็ได้กันเยอะอยู่นะผม
อ่าได้เยอะ
ประสบความสำเร็จก็ หลายท่าน โอเคครับผม ก็เห็นแม่โสระพีโสระดามาผมก็เลยมาสัมภาษณ์ย่าชีว่า เอ่อมีความเป็นมายังไงเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมไม่กินอะไรอ่ะ
ค่ะ
มาม่า
กินของไม่มีประโยชน์นะเนี่ย
<laughs> ใครบอกใส่ชีสมันได้แคลเซียม
อืมกับข้าว ไม่กินนะครับอยากกินมาม่า
อืม
เมื่อกี้ผมก็ทานข้าวนะครับว่า
บอกแล้วว่าอย่าถ่ายเยอะเดี๋ยวแม่แม่ป้าป้าจะพูดเป็นเสียงเดียวว่ากินแต่ของไม่มีประโยชน์
ชิมเลยนานๆที
นานๆที
นานๆที
นานๆกินทีแล้วก็หยุดกินแล้วค่อยกินทีใหม่
เมื่อกี้ก็เพิ่งไปกินข้าวมานะครับกลับมาเมย์บอกว่า อยากจะกินอะไรแบบว่าเหมือนวันก่อน มาม่าผสมชีสใช่ไหม
ใช่
มาม่าแบบเผ็ด
เผ็ดแต่วันนี้จะเผ็ดน้อยลง
ๆนี่ เป็นมาม่าเกาหลีใช่ไหมเมย์เนี่ย
ใช่
อ๋อ
รสคาโบนาร่า
รสคาโบนาร่าอีกนึกว่ารสคาร์โบไฮเดรต
อืม
เดี๋ยว
กินมาม่าไม่ลดหรอกคาร์โบไฮเดรตมีแต่แป้ง
เดี๋ยวไปดูกันครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
เห็นเปล่ามีแมวหนึ่งตัวมันนอนอยู่ตรงที่นอนแมว
ไหน อ๋อนี่ไง
<laughs>
แมวตัวอ้วนเลย เมียว เมย์บอกว่าถ้าซื้อหมดถุงเนี่ยให้แมวบุญหลายกินเนี่ยบุญหลายจะอ้วนแบบนี้ไหมนะครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าหลังๆมามาเนี่ยประมาณ บุญหลายไม่นอนตรงนี้แล้วนะครับ เขาไปนอนตามที่ทั่วไปแล้วเพราะว่าเขาคุ้นเคยกับสี่แสบนะผม นะครับ
เขานอนหน้าบ้านเราเนี่ยแหละ
ใช่ก็นอนแบบว่า
หน้าห้องนะคะที่ทำกรงให้แต่ว่าถ้าระหว่างวันเนี่ยเขาก็จะไปตามที่ต่าง
เหมือนเขาชินเขามีเพื่อนแล้วไง
ๆใช่
ตอนแรกเขาไม่มีเพื่อนเขากลัวเขาก็จะนอนตรงนี้
เขาจะอยู่แต่ตรงนี้
ใช่ตอนนี้คือแบบ ชินละ
ไปได้ทุกที่
นะครับผม รสชาติจะเป็นยังไง
ฉันก็อร่อย
แล้วก็ตามด้วย
ใส่นิดเดียวพอ
ตามด้วยพริก
นิดเดียว
เอฟ ซี ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าน้องเมย์เนี่ยคือเขาไม่ได้กินบ่อยอันนี้คือเป็นจานที่สอง หลังจาก
จานที่สองเอง
หลังจากวันนั้นที่กินไปก็นั่นคือจานแรก ในรอบอ่าในรอบหนึ่งปีที่ผมเห็นมานะครับ
เราก็จะคน
ก็เพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะเออ น้องเมย์กินแบบนี้บ่อยไหมอะไรเงี้ยไม่ไม่ ไม่ได้กินเลยบ่อยนะครับผม
ไม่ได้กินเลย
ในรอบเท่าที่จำได้เนี่ยคือไม่เคยเห็นกินนะครับ อ๋อเป็นชีสเป็นแผ่น
แล้วเราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟ อย่างนี้
อ๋อโปะอย่างนี้
อืม
เอาไว้กลางแดด
นี่
เอ้ย
มันก็จะเป็นอย่างนี้
ชีต้า อ๋อเป็นแบบนี้ อ๋ออ่ะเมย์ลองกวนๆให้ เอฟ ซี ดูสิ อืม
จะเป็นที่
เย็นจริงๆด้วยเมย์เดี๋ยวขนาดชีต้ายังอยู่ข้างล่างเลย เมย์เด็ดกะเพราไหม
ไม่
กะเพราสดๆนะครับ ชีต้าเด็ดกะเพรามาให้หน่อย อันนี้ต้นกะเพรานะครับ เอฟ ซี เมื่อก่อนนะเรียกชีต้าปุ๊บก็จะ วิ่งเข้ามาตอนนี้เรียกชีต้าชีต้าปุ๊บ ไม่สนใจครับนอนอย่างเดียว
แซ่บหลาย อือหือ มันแบบเผ็ดๆนึบๆแบบ
อร่อยไม่อร่อยฝีมือของน้องเมย์
อร่อยอะ
เกลี้ยงตับนะผม เหลือแค่นี้เอง
ทีนี้กินแบบเล็มๆให้หมดช้า
อืม อร่อยไหม อร่อย